อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหมีข่าวว่าเชลซีเนี่ยจัดหนักแน่ๆครับโอ้โหท็อดด์ โบห์ลี่จัดให้ครับเจ้าของสิงห์บลูเนี่ยให้คำมั่นต่อทูเคิลนะครับว่าจะเสริมนักเตะเพิ่มหกคนในซัมเมอร์นี้นะครับอือหือ ท็อดด์ โบห์ลี่ครับเจ้าของใหม่เชลซีเนี่ยให้คำมั่นสัญญาต่อโทมัสทูเคิลครับว่าจะเสริมนักเตะใหม่มากสุดถึงหกคนสำหรับตลาดซื้อขายรอบนี้นะฮะ โบลี่ครับเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรจากโรมัน อับราโมวิชครับตั้งแต่เดือนก่อนและตอนนี้เนี่ยเขาพร้อมแสดงความทุ่มเทให้เห็นแล้วนะครับ รายงานล่าสุดครับจากเดอะเทเลกราฟในรายงานว่าเขาเนี่ยได้สัญญากับทูเคิลกุนซือของทีมเอาไว้ว่าจะเสริมนักเตะใหม่มากสุดหกคนพร้อมวางเป้าหมายต้องจบซีซั่นหน้าด้วยการคว้าโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นอย่างน้อยก็คือต้องจบในอันดับสี่เป็นอย่างน้อยสำหรับเชลซีนะครับ พวกเขาเนี่ยมีงบให้ทูเคิลเนี่ยใช้ช้อปปิ้งมากถึงสองร้อยล้านปอนด์นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวเลขดังกล่าวอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยการขายนักเตะออกจากทีมอีกนะครับ มาดูกันหน่อยนะนักเตะเป้าหมายหลักของพวกเขาคือมัตชายเดลิกนะครับชูกุนเด้และราฮิมสเตอร์ลิงครับนอกจากนี้ยังเหล่แข้งแบบอ่าเจนาธานครับผมโคอุสมานเดเบเล่นะครับริชาริสันและกาเบรียลเชียซูสเอาไว้ด้วยนะครับ มารีน่าครับและบรูซบัคเนี่ยอำลาจากสโมสรไปแล้วครับจะไม่ตอนนี้เนี่ยโบลี่ต้องรับหน้าที่ประธานสโมสรและผู้อำนวยการกีฬาเป็นการชั่วคราวด้วยนะครับ นอกเหนือจากการดูแลเรื่องการซื้อขายแล้วครับโบลี่ก็ต้องเริ่มเปิดการเจรจาสัญญาใหม่กับริชเจมส์ครับแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ ทั้งนี้ครับพวกเขายังต้องเคลียร์อนาคตของเซซ่าอาร์ชปลิเกตาครับกัปตันทีมนะครับมาร์กอสอลอนโซติมอร์แวนเนอร์ฮาคิมซีเยกคริสเตียนพูลิซิตและเกปาอาริซาบาลากานะครับอย่างไรก็ตามครับทูเคิลเองเนี่ยก็ต้องการให้ทีมมีขนาดใหญ่เพราะฤดูกาลหน้าเนี่ยมีการปรับกฎให้ส่งสำรองลงสนามได้ห้าคนนะครับอือ เหมือนว่าจะเอาจริงแล้วสำหรับเชลซีในตอนนี้ครับโอ้โหโบลี่จัดให้เลยนะครับ คือในการซื้อนักเตะเนี่ยในตลาดรอบนี้เนี่ยขอนะขอหกคนนะครับป๊าด โบลี่ให้คำมั่นสัญญาต่อทูเคิลแล้วนะครับทุกคนคิดว่าไงเอาจริงหรือยังสำหรับแฟนๆเชลซีคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคิดยังไงคอมเมนต์ยังไงจัดมาให้ผมทีนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงดึกกับสวีดัต สวัสดีครับ